ปกติเนี่ยถ้าเขากำลังเลี้ยงหนอนอยู่เนี่ยเขาจะ ค่อนข้างไฮยีน มากๆเนี่ยเป็นบ่อฆ่าเชื้อหมดเลยค่ะเขาจะไม่ให้คนนอกเข้าด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะพาโรคมาเข้าในเนี้ยมีดักแด้ไหมอยู่
อืม อ๋อค่ะ อ๋อ
อันนี้ยังเป็นอยู่นะคะ
โอ
ไม่ตายนะคะอันไหนเคาะออกมาโชว์เลย
้
เนี่ยค่ะยังเป็นบริษัทเนี่ยจะเอาวัย3มาให้เกษตรกรเลี้ยง
ค่ะ ค่ะ
พอถึงวัย5เนี่ยเขาจะเรียกว่าไหมสุกก็คือว่าพร้อมที่จะชักใยทำรังแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
พอเขาทำรังได้ประมาณสัก 3-4 วันละเกษตรกรก็จะเก็บเนาะอันไหนเนาะประมาณ
จ้ะ
3-4 วันก็จะเก็บ
เก็บออกจากแผงแล้วก็เอาไปปั่นปุ๋ย
ออกจากจอ แล้วก็ไปรวบรวมแล้วก็ไปปั่นปุยอะค่ะเอาปุยออก เพราะว่าที่ต้องรอ 3-4 วันเพราะว่าดักแด้มันที่อยู่ข้างในอะมันยังอ่อนแออยู่
อ่อนแอแล้วก็เปียกหลังมันก็นิ่ม
ค่ะ เปลือกรังอะไรเงี้ยมันจะยังไม่ค่อยแข็งถ้าเก็บเลยเนี่ยมันจะตายได้รังจะเสียมันจะเปื้อนมันจะขายไม่ได้ราคาค่ะ
ถ้าความซื่นลดนี่มันจะเหี่ยวเร็วแต่ความซื่นสูงนี่เขาก็ต้องคุ้มมันอยู่เฉยๆ อากาศถ่ายเทหมอนใหม่มันก็บ่เป็นหยัง
ค่ะแล้วคุณป้าไม่ทราบว่าเมื่อก่อนนี่ทำอาชีพอะไรคะ
ทำอ้อย
ค่ะแล้วมาเปลี่ยนใจมาทำ
อ้อยนี่เงินปีไง
ค่ะ
ปีหนึ่งกว่าจะได้อะ
ค่ะ
อันนี้มันได้ทุกเดือน
แล้วรู้สึกพอใจ
ตรง พอใจเพราะว่าให้ลูกเรียน ลูกนี่ไปโรงเรียนทุกวันต้องจ่ายอาทิตย์ละพัน มันก็ทันได้ไส้อีก
แล้วถ้าไม่มีที่อะคะเดี๋ยวเขาจะไปของเขาเอง
ไปเลยแล้วเขาไล่เขาไปเองจ้ะ
อ๋อใส่ตรงนี้อ๋อ นี่มีเทคนิค ที่ง่ายๆแล้วเขาก็จะดึงของเขาไปเอง
จ้ะ แต่มันแน่นมันก็จะบอกใส่ปั่น
อ๋อ
แต่ตอนนี้มันก็จะปั่นแล้วก็จะไล่ของเราไปเรื่อย
โอ้ก็เพลินดีนะคะ
จ้ะ อยู่คนเดียวเหงาๆก็
อ๋อ
ง่วงรับ
อืม อันนี้ก็ต้องดูเกลาๆค่ะอย่างนี้แล้วก็
จ้ะ ลอง
แค่วางเนี่ยเหรอคะ
จ้ะ แต่มันปั่นของมันเอง
อ๋ออุ้ยก็ดึงด้วยนะ
จ้ะ
อ๋อแล้วนี่เปรี้ยวเลย อืม
ลองใส่เลย
ค่ะ แล้ว ถ้าไม่มีที่อะคะเดี๋ยวเขาจะไปของเขาเอง
ไปเลยแล้วเขาไล่เขาไปเองจ้ะ
อ๋อใส่ตรงนี้อ๋อ นี่มีเทคนิค ที่ง่ายๆแล้วเขาก็จะดึงของเขาไปเอง
จ้ะ แต่มันแน่นมันก็จะบอกใส่ปั่น
อ๋อ
แต่ตอนนี้มันก็จะปั่นแล้วก็จะไล่ของเราไปเรื่อย
โอ้ก็เพลินดีนะคะ
จ้ะ อยู่คนเดียวเหงาๆก็
อ๋อ
ง่วงรับ
อืม อันนี้ก็ต้องดูเกลา
จ้ะ ค่ะ คัดอีกทีหนึ่ง
ดึงออกบ้าง
จ้ะ เพราะว่า
อ๋อ
ถ้าเป็นแดดออกเจ็บๆมันจะเอี่ยมดีกว่านี้นี่มันไม่ค่อยเอี่ยมเพราะว่าความชื้นมันเยอะ
ค่ะ อ๋อ ใช่ใช่แล้วก็ใส่ไปในนี้โอ้ไม่น่าเชื่อนะคะถุงหนึ่งพลาสติกสีน้ำเงินเห็นบอกต้อง20
จ้ะ
โล
จ้ะ
แล้วถือว่ามันเบาอะค่ะ มันเบาแล้วก็กว่าจะได้20 โลนี่ก็
จ้ะ กล่องหนึ่งก็ประมาณหมื่น 14,000 15,000 12,000
ค่ะกล่องหนึ่งกี่โลคะ
จ้ะ มันก็50 กว่าโลอ่ะ
โอ้เยอะหมื่นกว่าอืมค่ะทำเพลินๆนะคะ
จ้ะ
ใจเย็นเนาะ
ใจเย็นค่ะ <laughs> ใจร้อนไม่ได้
<laughs> ใช่ใช่โอ้ต้องขอบคุณมากเลยคุณป้าชื่ออะไรคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สไหน นาลีนอกค่ะปลายเดียวนอกเนี่ย
ไปไหน ไปไหน อ๋อเออเราไม่ต้องซื้อ
อยู่แต่ก่อน จ้ะ
อืม